วันนี้จะไปหาอะไรกินกันดี ที่ไหนดี ที่ตลาดแถวนี้ เคซันจิ หลังจากซื้อของเสร็จ มิโดริรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องมาตลาดสด ไม่รู้อ่ะซันจิ เพราะเราจะชวนเธอมาทำหมูกระทะไง เย้ กินหมูกระทะกัน มิโดริเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะ ถึงบ้านเดี๋ยวโทรหานะ โอเคซันจิจะโทรกี่โมงคะ อาบน้ำเสร็จก็ประมาณทุ่มหนึ่ง มิโดริวันพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนทำการบ้านเสร็จหรือยังอ่ะ ทำเสร็จแล้วนะ แล้วซันจิล่ะ เสร็จแล้วเหมือนกัน พรุ่งนี้เธอไปเรียนกี่โมงอ่ะ น่าจะประมาณ7:30นะ โอเค ขอตัวนอนก่อนนะ ไว้เจอกันที่โรงเรียนนะ